สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายน คศ 2023 นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You ในเวลา 18.00 น.ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับที่พักยก 168 นะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยกับเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับ มวยพักยกเราคืนค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวครับผมการันตีนะครับดีกว่าหน้าตู้แน่นอนนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีก1ตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับเงินอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์จัดไปอย่าให้เสียนะครับกดสมัครทักถาม รายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่1ในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินกันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายเพชรยินดีนะครับวันนี้เจอกันทางด้านพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยหรือยอดแสนเก่ง ศิษย์เสียหนึ่งนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ชกกันในพิกัด111 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 111.1 ลดไป 0.1 นะครับ ส่วนทางด้านพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 110.2 ขาดไป 0.8 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนสไตล์การชกของด้านพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีเปิดเกมถีบนำต่อยหมัดแรงและก็ขวางหน้าดันแทงเดินติดติดครับถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน พิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งต่อยหมัดแรงผิวเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วกว่าความเป็นมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน สายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านขุนณรงค์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมในยกที่ 3 เมื่อที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ตลาดดิวันรัชดา แล้วก็ไฟล่าสุดไปพลิกแพ้คะแนนทางด้านขุนณรงค์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อที่ 23 มีนาคม 2566 ที่เวทีมวย ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านมังกรเหล็กเปิ้ลนครเมื่อที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ที่เวทีมวยรังสิต แล้วก็ไฟล่าสุดไปชนะน็อกทางด้าน เพชรมหาชนโรตีสายไหมไคโลในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2566 ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ นี่คือฟอร์มหลังของด้านพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับ ส่วนคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ มวยเจ้าบ้านนะครับชอบไปที่ทางด้านสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยนะครับ ความเป็นมวยดีกว่าฝีมือจัดจ้านกว่าหลักเหลี่ยมดีกว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่ 1 ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยนะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสุรินทร์สสปกรณ์หรือแชมป์ปกรณ์พรสุรินทร์นะครับวันนี้เป็นมวยมาแทนเพชรบุญอุ้มสิทธิ์จ่าอุ้มนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมรัชภัฏสุรินทร์นะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์หรือสิทธิ์แก้วประพลหรือยอดขุนพลสอร่มเย็น1 ปอนด์นะครับชกกันในพิกัด 125 กับ 126 นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสุรินทร์สสปกรณ์ครับชั่งน้ำหนักได้ 125.2 ลดไป 0.2 ส่วนทางด้านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์หรือสิทธิ์แก้วประพลชั่งน้ำหนักได้ 127.3 ลดไป 1.3 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับก็เป็นมวยซ้ายฟอร์มสดสูงยาวเข่าแหลมดักศาสตร์แข้งแทงเข่าขวางหน้าดันแทงไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับส่วนสไตล์การชกของด้านสุรินทร์สสปกรณ์หรือแชมป์ปกรณ์พรสุรินทร์นะครับ ก็เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับ เตะขาต่อยหมัดหมัดหนักฝีมือครบเครื่องเก่าเก๋าเกม แรงทุกลูกทุกดอกครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสุรินทร์สสปกรณ์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านสุรินทร์สสปกรณ์ก็แพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรชวนชมช.5 พยัคฆ์ในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 ที่จังหวัดสุรินทร์และก็ไฟล่าสุดไปเสมอกันกับทางด้านเพชรชวนชมช.5 พยัคฆ์เมื่อที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จังหวัดสุรินทร์ครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านสุรินทร์สสปกรณ์นะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์ครับก็ชนะคะแนนทางด้านโยธาฤทธิ์สิทธิ์เพชรดีเมื่อที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนทางด้านศักดิ์ปกรณ์ กุ๊กหนองไทรเมื่อที่ 24 มีนาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านยอดขุนพลพยัคฆ์คำพันธ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับเก่าเก๋าเกม ชอบไปที่มวยแทนด้วยนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านสุรินทร์สสปกรณ์นะครับ อาวุธแรงหนักทุกลูกทุกดอกนะครับลุ้นนับลุ้นนอกได้ตลอดเตะขาเจาะยางเฟี้ยงกระจกมีให้เห็นนะครับวันนี้นะครับคู่ที่2ในรายการผมออกไปที่ทางด้านสุรินทร์สสปกรณ์นะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านรถพ่วงพุ่มพันม่วงหรือพนัสทอดมวยไทยหรือซุปเปอร์แชมป์ปอปัฏฐายิมนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ทอดมวยไทยนะครับอยู่ที่บางแสนนะครับวันนี้เจอทางด้านเลิศชิงชัยเกียรติธงยศหรือสิงห์นวะอาวุธหรือสิทธิ์ผู้ใหญ่สุรินทร์หรือปุ๋ยโฟร์แมนนะครับนักชกจากเมืองยะโสธรนะครับแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติธงยศนะครับอยู่ที่นครพนมนะครับอำเภอเรนูนครอยู่กับผู้ใหญ่ไก่เรนูแล้วก็มีเทรนเนอร์ อันโค้งเจียมนะครับคอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด142 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านรถพ่วงพุ่มพันม่วงชั่งน้ำหนักได้ 141.1 นะครับลดไป 0.1 เพราะว่าทางด้านรถพ่วงนี้ต่อให้ทางด้าน เลิศชิงชัย1 ปอนด์นะครับ141 กับ142ครับนี่คือตัวแปรสำคัญนะครับ1 ปอนด์คือตัวแปร141 กับ142นะครับ ส่วนทางด้านเลิศชิงชัยเกียรติธงยศนะครับชั่งน้ำหนักได้143 ปอนด์ลดไป1 ปอนด์ครับนี่คือน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนสไตล์การชกของทางด้านเลิศชิงชัยเกียรติธงยศนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงและก็เป็นมวยเกาะในดีปั้มตีแข็งแกร่ง5 ยกไม่มีหมดนะครับ นี่คือสไตล์การชกของด้านเลิศชิงชัยเกียรติธงยศนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านรถพ่วงพุ่มพันม่วงนะครับก็เป็นมวยเข่าสไตล์เดียวกันเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแล้วก็ขวาคอล็อกตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันครับสไตล์เดียวกันนะครับ นี่คือสไตล์การชกของด้านรถพ่วงพุ่มพันม่วงแต่ถ้าว่าวันนี้เสียเปรียบน้ำหนัก1 ปอนด์ครับ141ครับทางด้านรถพ่วง ส่วน142คือเลิศชิงชัยเกียรติธงยศนะครับ ฟอร์มหลังของทางด้านรถพ่วงพุ่มพันม่วงนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านคัมภีร์เทวดานายกเอกอ้างลิ้มเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านฟ้านำชัยอปิติศักดิ์เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านรถพ่วงพุ่มพันม่วงนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเลิศชิงชัยเกียรติธงยศกันบ้างนะครับก็ ชนะคะแนนทางด้านตะกุโทนสจแมนเมืองชนเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านจอร์จอินแกมยิมเมื่อที่ 16 มีนาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเลิศชิงชัยเกียรติธงยศนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับผมมองว่าน้ำหนักมือ1ปอนด์นี่มีปัญหาแน่นอนนะครับ141 กับ 142 นะครับมวยสไตล์เดียวกันสูงยาวเหมือนกันแข็งแกร่งแข็งแรงมาต่อน้ำหนัก1ปอนด์นี่ผมมองว่าเลิศชิงชัยเกียรติธงยศนี่ได้เปรียบนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงครับและอีกอย่าง ผู้ใหญ่ไก่เรนูครับบำรุงดีบำรุงถึงครับหวังว่าไฟนี้มาเก็บชัยชนะต่อเนื่องนะครับเพราะว่าฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวครับเลิศชิงชัยเกียรติธงยศนะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกรองไปที่ทางด้านเลิศชิงชัยเกียรติธงยศนะครับเป็นรองก็ต้องรองเป็นต่อก็ต้องต่อครับวันนี้สูงใหญ่ยาวครับได้1ปอนด์ดีแน่นอนครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเลิศชิงชัยเกียรติธงยศนะครับให้บีก5ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านดอกไม้ป่าสจ.ต้งปาจีนหรือสันติอุบลหรือเพชรเพชรไอศยารีสอร์ทนะครับก็ถือว่าเป็นมวยมาแทนเอสเทวดาต่อสุรัตน์นักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวยสันติอุบลนะครับที่จังหวัดอุบลวันนี้เจอกันทางด้านแพรวพราวเพชรพาวฟ้าหรือเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือเจมส์ศักดิ์วอแพงวิเศษยิมนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ชกกันในพิกัด115 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน ดอกไม้ป่าสจ.โต้งปาจีนชั่งน้ำหนักได้ 114.7 ขาดไปจุด3นะครับส่วนทางด้านแพรวพราวเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือเพชรพราวฟ้าชั่งน้ำหนักได้ 114.7 ขาดไปจุด3นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านแพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับเชิงไม่สนครับเปิดเกมท้าชนสาดแข้งแทงเข่าบู๊ดุดันชวนทะเลาะตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้ายนะครับหัวใจใหญ่กว่าตับหัวใจเกินร้อยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับ ส่วนสไตล์การชกของน่านดอกไม้ป่าสจ.โต้งปลาจีนนะครับก็เป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับดักสาดแข้งแทงเข่าบูดูดันมีศอกมีเหลี่ยมดีครับอาวุธหลากหลายกว่าครับดีกรีก็เป็น แชมป์มวยรอบเพชรยินดีสร้างอนาคตไทยนะครับ คนล่าสุดเลยนะครับ นี่คือสไตล์การชกของน่านดอกไม้ป่าสจ.โต้งปลาจีนนะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านดอกไม้ป่านะครับสจ.โต้งปลาจีนก็ชนะคะแนนทางด้านแวววาวอวังพรมเมื่อวันที่27ธันวาคม265ที่รังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมเมื่อวันที่31มกราคม266ที่เวทีมวยรังสิตก็คว้าแชมป์มวยรอบเพชรยินดีสร้างอนาคตไทยไปครองนะครับพร้อมเงินรางวัล 500,000 บาทนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านดอกไม้ป่าสจ.โต้งปลาจีนนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของน่านเพชร แพรวพราวเพชรพาวฟ้านะครับก็ชนะคะแนนทางด้านนีม่าเบซ่า อวอริเออร์นะครับเมื่อวันที่11กุมภาพันธ์2566ที่ราชดำเนินนะครับ RWS นะครับไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนทางด้านแอดเทวดาต่อสุรัตน์เมื่อวันที่23มีนาคม266ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนั้นแพรวพราวได้นับ8แต่เขาว่าต่อยกันสนุกนะครับ สำหรับมวยคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบมวยมาแทนนะครับ ได้ใหญ่ได้ลอยครับได้หนาครับฝีมือหลากหลายกว่าครับคู่ที่4ในรายการผมออกไปที่ทางด้านดอกไม้ป่าสจ.โต้งปลาจีนนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ